วันนี้มา วัดหลวงพ่อไป นะครับ วัดกำแพงหรือวัดหลวงพ่อไปนะครับ มาสักการะองค์ หลวงพ่อไปกันนะครับ ในนี้ก็มีภาพ จิตรกรรมฝาผนังนะครับ บอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ แล้วก็มีรูปหล่อ พระ เกจิอาจารย์อยู่นะครับ เราได้กราบไหว้กันนะครับ นี่พระเกจิอาจารย์ฝ่ายนะครับ เราก็ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะถ่ายให้เห็นคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศของทางวัดนะครับ ด้านนี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียน ทองนะครับ ให้สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ ครับ ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น นมัสการพระบรม สารีริกธาตุนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ วัดกำแพงกันนะครับ นี่นะครับคือพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือคาถาบูชานะครับคาถา บูชา พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่นะครับ คาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธานะครับมา นมัสการพระบรมสารีริกธาตุและนมัสการองค์หลวงพ่อไปนะครับ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้ได้นะครับ ครับนะครับเราก็ มานมัสการองค์หลวงพ่อไปได้นะครับ ที่วัดกำแพงนี่นะครับ อันนี้ก็คือคาถาสำหรับบูชานะครับคาถาสำหรับบูชาองค์หลวงพ่อไปนะครับ ก็ขอเชิญชวน ผู้มีจิตศรัทธาทุกคนครับมาทำบุญ กับ วัดหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนี้ได้นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ ซึ่งอยู่ติดๆกับวัด สิงห์นะครับ สามารถเข้ามาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ มาขอพรองค์หลวงพ่อไปได้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ขอถ่ายคลิปนี้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ ขอ ถ่ายคลิปนี้เพื่อให้ ผู้ชมคลิปนี้ได้สักการะบูชา องค์หลวงพ่อไปกันนะครับ ได้อย่าง มีความสุขนะครับ แล้วก็ได้รับพรกันทั่วหน้าทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม